มันหมดเชื้อไปแล้วเนี่ยสัก3 วันเนี่ย ก็จะเห็นผล จริงๆแล้วลงเรืองลงพวกเนี้ยผมต้องทิ้งไปตั้งนานแล้วนะ
อ๋อ
คือโดยปกติเนี่ยผมเปิดมานานแล้ว
อ๋อมันหมดอายุแล้วใช่ไหมครับมันไม่มีตัวเชื้อ
คือมันหมดอายุ ไปตั้งนานแล้ว แต่นี่ผมยังยื้อได้อยู่เป็นเดือนอ่ะเดือนกว่านะ
ได้ผลผลิตได้เยอะเลย
จาก ใช่จากที่ต้องทิ้งไปประมาณเดือนกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยต้องทิ้งแล้วนะ แต่หลังจากฉีดเอสเมทิกสูตรหนึ่งเข้าไปแล้วเนี่ย ผมยังเก็บผลผลิตได้นี่เป็นหลายร้อยกิโลเลย
อ๋อ
หลายร้อยกิโลเลยนะ
ขายกิโลละเท่าไหร่ครับ
กิโลหนึ่งก็ผม ถ้าขายส่งให้กับลูกค้าทั่วๆไปนะก็แล้วแต่70 75
อืม
มีคนมารับถึงนี่ไหม
มีฮะมีก็มีมารับอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามารับจำนวนไม่เยอะ ก็แล้วแต่ว่าความต้องการของเขา5 กิโล10 กิโล
อืม
แต่ถ้าหากว่า เราขายแบบเทเลยนะขายแบบขายส่งให้พวกแม่ค้าแบบที่เขาขายปลีกทีนึงเนี่ยก็คือเขาจะรับไม่อั้น
อ๋อ
อืม
มีเท่าไหร่ก็รับหมด เนี่ยดูสังเกตตรงเนี้ย คือจริงๆแล้วพวกเนี้ยผมต้องทิ้งไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วตั้งแต่ต้นเดือน
อ๋อนี่แสดงว่ากลับ นี่แสดงว่ากลับมาได้
นี่ยังได้อีก
ที่แล้วแล้ว
ผลประโยชน์อีกนะ
ครับ ออกมาเนี่ยคือพูดง่ายว่าพอได้เอสเมทิกตรงนี้มาเนี่ยคือออกมาเนี่ยแบบมัน ออกแบบเนี้ยเราจนพูดง่ายเราไม่อยากจะทิ้งเลย
<laughs> เสียดายเลย
บางครั้งเนี่ยต้องจำใจทิ้ง
เพราะ
ต้องพูดถึงจำใจทิ้งไงนะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันยังออกอยู่ไงแต่ว่าคือก้อนเนี่ย มันไม่เป็นสภาพก้อนแล้วคือมันยุ่ยไง
อ๋อ
มันยุ่ยแล้ว
เนื้อข้างใน
นาน
จน
มันเละ
เกิน
ยุ่ยจนหยิบมันไม่เป็นแล้วล่ะคืออย่างเห็ดขอนเนี่ย
อื ม
ปกติเนี่ยคือ6 เดือน7 เดือนก็ต้องทิ้งแล้ว
อืม
ผมยื้อได้เป็นปี
อืม
อยู่ได้เป็นปี
โอ้นี่แสดงว่าเราก็ทุ่น
ลดต้นทุนไปเยอะเลย
ค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยนะเนี่ยถ้าเราลื้อ
เยอะมากเลยครับ
สองสามเท่าเลยนะเออ
ทิ้งไปเปลี่ยนตัวใหม่มาก็ต้องซื้ออีกตั้งเยอะ
ใช่ ก็คือพูดง่ายว่าทำให้เราเนี่ย ลดต้นทุนในการทำก้อนใหม่
นะฮะ
อืม
แล้วเราก็เพิ่มผลผลิตคือดอกเนี่ยมันยังออกได้เรื่อย
ใช่
สองเด้งอยู่เลย
อืม
ๆครับแต่นี้ว่าปริมาณของดอกเนี่ยมันอยู่ที่เราฉีดเอสเมทิกเข้าไปถ้าฉีดเข้าไปเยอะเนี่ยมันดอกมันออกเยอะยิ่งไปดูลงนู้นเนี่ย
อืม
อืม
ออกแบบเต็มพึบหมดเลยนะมืดฟ้าหมดดินหมดเลยคือออกจน
ใช่
แล้วช่วงแรกๆนะผมลองฉีดดูนะเห็ดอ่ะบานเท่าหน้านี่
อืม
โอ้โห
มาใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะ
อืมอืม
รอบแรก
รอบแรกผมลองฉีดดูไงคือทั้งอาหารในของเขาก็มีอยู่แล้วเราฉีดเอสเม
อ่า
อ๋อแสดงว่าบำรุงสองบำรุง
ทิกเข้าไป
อืม
ก็คือพูดง่ายว่าเราพยายามให้อาหารเขาเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลาไงไม่ให้ขาด
อืม
แต่พอ ของเราชอบถ้าดอกเท่าฝ่ามือเนี่ยเราชอบเท่าหน้าคนเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นดอกเห็ดเท่าหน้าคนอ่ะ คือชอบไงแต่ว่าพวกแม่ค้าเนี่ยเขาไม่ชอบเพราะว่าคนกินเนี่ยเขาไม่นิยมดอกใหญ่ๆ
เพราะ อ๋อ
อืม
เขาว่ามันแก่
อืม
อืมอืม
แต่หารู้ไหมว่าคืออันนี้คือดอกที่ว่ามันออกมาแต่มันสมบูรณ์ไงคืออาหารอะไรเขาสมบูรณ์แล้วก้านหนาน้ำหนักดี
นะฮะ
อืม
อืม
เนี่ยคือสุดยอดของเอสแมทริกเลย เพราะว่าคือผมลองดูแล้วปกติเนี่ย ผมปาดหน้าเนี่ยนะ ประมาณใช้ได้ประมาณไม่กี่รอบอ่ะคือ2 หรือ 3 รอบเนี่ยคือจะต้องทิ้งแล้ว เพราะว่าคือเขาเรียก การปาดหน้าแบบเนี้ยคือเรียกทิ้งทวน คือเห็ดเนี่ยมันออกมาจนไม่มีอะไรมันหมดแม็กแล้ว
อืม ไม่มีนะ ในถุงไม่มีเชื้อไม่
คือไม่มีเชื้อแล้วคือพูดง่ายมันหมดแม็กแล้วไง
มี การเจริญเติบโตอะไรนะ
ใช่คืออาหารในก้อนมันไม่มีแล้วก็คือพูดง่ายว่ามันจะต้องถึงละต้องทิ้งละ เรากะว่าทิ้งทวนแล้วคือเปิดหน้าไปแล้วทิ้งทวน กะทิ้งทวนแล้วก็ว่าสักครั้งหรือ2 ครั้งผมกะประมาณนะ ดอกเห็ดที่ผมเก็บได้เนี่ยตั้งใจไว้แล้วได้สัก70-80 กิโลหรือ100 โลก็ยังดี มันออกมาเนี่ยผมว่า300-400 กิโลแล้วครับเนี่ยตั้งแต่
มากกว่า
ออก
ที่ผมเปิดหน้ามันเนี่ย
ไม่เอาออกมาไม่เลิกเลย
ออกไม่เลิกนี่ออกไม่เลิกออกไม่หยุดอ่ะคือเราก็ฉีดอยู่เรื่อยแล้วก็ฉีดเอเมทิกอยู่เรื่อย
อืม
ถ้าอย่างนี้เอาลงใหม่ๆเนี่ยมันในถุงมันมีเชื้อด้วยมีอาหารด้วยแล้วเราฉีดไปด้วยจะไม่ดีหรอครับ
มันก็ดีครับแต่ทีนี้ว่าอาหารมากเกินไปเราอัดมากเกินไปเนี่ยก็กลัวเห็ดมันจะน็อก
ก็เปลือง
อ๋อ
ใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าเราก็ฉีดเลี้ยงไปด้วยคือพยายามบำรุงเข้าไปอย่า
นิดๆหน่อยๆอ่า
เยอะเกิน
เยอะเกินไปมันก็จะน็อก นี่คือเราฉีดว่าทิ้งช่วงหน่อยคือฉีดได้แต่ว่าทิ้งช่วงอย่าถ้าฉีดบ่อย
แล้ววิธีฉีดนะครับใช้กระบอก
ก็ใช้เครื่องพ่นฮะเป็นพ่น
อ๋อ
เป็นปั๊มลมพ่นเพราะเราใช้เป็นถังใหญ่เลย
อ๋อ อืม
เพราะมันจำนวนมันเยอะเราไปใช้กระบอก
จะได้รวดเร็วอ่า
แล้วการ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ใช้ Smatrix ระยะนานแค่ไหนคะกี่ครั้งยังไง
ก็ตอนนี้คือ3 วัน 2 วันหรือ3 วันครั้ง
อืม
เพราะช่วงนี้คือต้องให้บ่อยนะเพราะว่า
เชื้อไม่มีแล้ว
อาหารในก้อนเนี่ยมันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
อาหารในก้อนไม่มีแล้วก็นี่คือต้องใส่ปุ๋ยบ่อยเพราะว่าต้องการให้มันออกเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องให้มัน ออก เนี่ยดูลงเนี่ยลงนี้ก็เหมือนกันลงนี้จริงๆแล้วก็ เหมือนกันนะคือต้องทิ้ง
หมดอายุไปแล้วใช่ไหมครับ
หมดอายุไปแล้วมันก็ยังออกอยู่อ่ะ
อืม
เนี่ย จริงๆแล้วต้องทิ้งเนี่ย3ลงเนี่ยคือ1 2 3ลงเนี่ยที่ว่าที่ผมบอกออกมาประมาณ 300-400 กิโลแล้ว
อืม
แล้วนี่ก็ยังออกอยู่เรื่อยๆ นี่ก็ยังแทงออกมาอยู่ปกติเนี่ยออกมาเนี่ยไอ้ดอกที่ว่าปาดหน้าเนี่ยออกมาดอกจะไม่สมบูรณ์นะ จะไม่สมบูรณ์
อ่า
แต่เนี่ยยังมีก้านดอกที่แข็งแรงแล้วก็ดอกที่ดำๆเนี่ยคือพูดง่ายๆว่ายังแต่ว่าดอกมันจะไม่ใหญ่เพราะว่า มันเขาเรียกอะไรมันออกมาเยอะออกมาเยอะเกิน
ปลาย
ครับมันออกมาเยอะเกินแต่ทีนี้
ปกตินี่หนึ่งโรงนี่ระยะเวลาดอกนี่นานแค่ไหน
การออกดอกของมันเลยฮะหรือว่าการ
เปิดถุง เปิดถุง เปิดถุงครั้งแรกที่เอามาเนี่ยเปิดถุง
เปิดถุงตั้งแต่เริ่มเปิดถุงใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
การออกดอกของมันก็คือเดี๋ยวเห็ดเนี่ยมันจะพักหน้า คือออกหนึ่งครั้งจะพักหน้าประมาณ7 วัน แต่นี่ไม่น่าถึง7 วันหรอก มัน
เอา
พูดง่ายที่พักหน้าของมัน 7
มาเรื่อย
3วัน
วันคือเขาหมายว่าเขาต้องสร้างเส้นใยอ่ะสร้างเส้นใยเห็ดออกมาแล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ7 วันแต่นี่ไม่น่าถึง7 วันเพราะว่าดูแล้วจากที่ผมสังเกตเนี่ยประมาณสัก3-4 วันเพราะว่ามันมีตัวเอสแมทริกเข้าไปช่วยเสริมไง
อ่า
เสริมให้การสร้างเส้นใยเขาเร็วขึ้น
วันนี้
และการให้ออกดอกเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็น้ำหนักดอกเนี่ย
นี่ปกติ 7 วันถึงจะเก็บเกี่ยว
มันออกดี น้ำหนักดี
ปกติ7 วันก็เก็บเกี่ยวทีนึง
ครับ
ทีนี้เหลือ3 วันเก็บเกี่ยว
3-4 วันประมาณเนี้ย
ไม่เท่าตัว
ๆอืม
แต่ทีนี้ว่ามันก็จะสลับกันไปเรื่อยแหละไอ้พัก3-4
อืม
วันบางก้อนก็อาจจะ7 วันบางก้อนก็ เวียนกันไป เวียนกันไปแต่ที่ผมสังเกตได้เลยคือที่ผมทำเห็ดมาเนี่ย คือโดยปกติแล้วเนี่ยผมปาดหน้าปุ๊บเนี่ยไม่เกิน2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์เนี่ยผมก็ต้องทิ้งแล้ว
14 วัน
ครับไม่เกิน2-3 อาทิตย์ผมทิ้งแล้ว
ไอ้นี่ได้เป็นเดือน
นี่เดือนกว่าแล้วครับนี่จะเข้าเดือนที่2เดือนเข้าเดือนที่2มาแล้ว
เออ
ข้ามเดือนที่2มาแล้ว
อาจจะได้2 เดือน
แล้วยังออกอีกแบบไม่รู้ไงว่าไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่
แล้วอย่างเงี้ยฮะลงทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรฮะ
ที่เรา ซื้อมา
คือหนึ่งหลังเนี่ย